ครับผมป้อมนะครับผมตอนนี้มาดูชิบะใน บี ยู เอส ดี นะ Shiba inu ใน บี ยู เอส ดี นะยังไม่ได้ถึงจุดเข้าซื้อนะครับผมของ indicator ของรูโฉลกนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะ อืมเราเป็นจุดที่เขาเป็นจุดอ่าจุดขายนะครับ ก็ว่ากันไปเดี๋ยวลองดูนะจุดเข้าซื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนะครับผมแล้วก็ Genesis นะข่าวของอ่าตัว Genesis Pet นะครับผม Geno Pet มันจะมีช่วงเวลาที่ออกมาให้เราซื้อนะครับผมใน เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับผม Solana Solar Art นะครับ Solar ขออภัยครับ เอ่อ เอ่อตัวอะไร Solana อ่านว่า Solan Art นะครับผมแล้วก็ Magic Eden นะครับเข้าไปดูกันได้นะแต่ราคาราคาของเขาแต่ละเหรียญเนี่ย แต่ละไข่แต่ละฟองเนี่ยราคาโหดร้ายทารุณกันมากนะครับผมสี่สิบหก Solana นะครับตอนนี้ก็เท่ากับ อ่า Solana ตกเหลือสองร้อยดอลลาร์นะครับสองร้อยดอลลาร์ อันนี้ตีกลมๆนะสองร้อยดอลลาร์คูณกับอ่าสี่สิบหกเท่ากับ เก้าพันสองร้อย ดอลลาร์ครับแล้วก็คูณกับสามสิบนี่ตีกลมๆราคาไข่ฟองหนึ่งตก สองแสนเจ็ดหมื่น ครับผม ใช่ครับผมอย่างที่คุณได้ยินไม่ผิดครับ เอ่อไม่ work เท่าที่ควร เอ่อ NFT Art นะครับผมจะมาในไม่ช้านี้นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เดี๋ยวไล่ดูอันนี้ Fig นะครับผมมีข่าวน่าสนใจอะไรไหม มี โบนัส Fig สอง ยี่สิบห้า Fig NFT นะผมที่จะ ออกมานะครับผมใครชนะก็ได้อ่า Fig ไป ห้าพัน ดอลลาร์นะครับผมผู้ชนะคนที่สองก็จะเป็นได้ Rocks ไป ห้าพัน ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ยี่สิบห้าก็ได้ NFT ไปนะครับผมยี่สิบห้าผู้ชนะเอ่อฟรีเรื่อง free money อันนี้เป็นเหมือนกับอะไรวะ มันคือเกมอะไรวะเดี๋ยวนะ ขอเข้าไปส่องหน่อยนะครับผมของ Fig ข่าวข่าว Fig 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 อืมไม่มีอะไรเลย จอร์ด เดี๋ยวเซ <laughs> คืออะไรอ่ะ ไม่อ๋อนี่มันสามพฤศจิกาน่าจะนานละผ่านไปผ่านไปอะไรที่นานแล้วเราก็อาจจะตอบไม่ได้นะครับผมมี Fig Track วี สอง นะก็น่าจะมีอะไรแปลกใหม่ใน Apple Store บ้างนะมากขึ้นนะครับผมก็ค่อยดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปใน Smart DeFi นะ อืม สองจุดศูนย์ Alpha Testing นะครับผมแล้วก็มี เอ่อ Fig มีแนะนำเหรียญนะครับผม listing listing ใหม่ listing ใหม่นะครับผมเหรียญชื่ออะไรวะ koromaruinu โอ้โห ยอมรับอย่างหนึ่งนะครับผมว่า เหรียญน่ะมัน มันเยอะมากจริงนะผมตามไม่ทันจริงนะครับใครที่แบบแนะนำอะไรมาก็ช่วยแนะนำมาบอกกันได้นะครับผมเพราะบางทีผมก็ ผมตามเหรียญไม่ทันจริงนะอันนี้ผมยอมรับตรงๆนะครับผมขนาดผมดูข่าวเหรียญเหรียญกงเหรียญกาวนะครับผม เยอะกว่าที่คิดอีกนะ เรายังยอมรับว่าดูตามไม่ทันจริง ส่วนรายละเอียดของตัวนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยนะครับโคโรอินุ โคโลมารุ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเข้าไปดูนะ โคโลมารุโอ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 นี่ไง koromaruinu มีคนดูอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย คนนะครับผมดูจะรู้ว่าเว็บไซต์เป็นยังไงบ้างไปดูหน่อย อืมฮึ ไงฮะ เอิมฮะอิม เกมอ่าว่าไป Farming NFT แล้วก็ มี เครือข่าย Governance นะครับผม มีการ์ตูนด้วยไปดู ไปสั่งการ์ตูนหน่อย คูลูแพ็คไม่ใช่การ์ตูนนี่ฝ่า นี่มันคล้ายๆอวตารที่มันจะบอกว่าก็ white pad white paper ที่เกิดขึ้น Telegram Marketplace อืม ดูเป็นเรื่องเป็นราวมากขอบอก ทำอย่างจริงจังจริงใจ ไม่ธรรมดา อันนี้ขอไล่ผ่านเร็วๆนะครับผมเพราะว่าผมดูมาแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่ดูนะแต่ผมลองดูแล้วว่าเออก็ใช้ได้อยู่นะแต่แต่อุปทานเหรียญเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก ถ้าจะซื้อเหรียญนี้จริงๆในอุปทานเหรียญที่เห็นนี้ ดูจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ถ้าจะซื้อนะครับ ขอไปดูราคาหน่อย โคดูมาโค แม่แม่ โคโลมารุคอยอินุคอย แมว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  สูงกี่ตัวเนี่ย ศูนย์เก้าตัวนะครับเป็นต้นสายได้สบายเลย แต่ อย่า อย่ารีบร้อนลงทุนเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่า คนที่เข้าไปซื้อตัวนี้เนี่ย เป็นของ Ethereum นะ มันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้ว holder ที่ของโคลง แบ็คโฮไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้จัดไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบทิ้งไปแล้ว แม่เจ้า มีคนเก็บไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่ใคร อืม น่าจะเป็นเจ้าของเก็บไว้ ขอดูคอมเมนต์หน่อยครับ มีใครมา อืมฮึ ถ้าคุณซื้อเหรียญไม่ได้นะครับผมในบางพื้นที่อาจจะต้อง ปรับสลิปนะ ขอเข้าไปดูหน่อย ในบางพื้นที่นะครับผมถ้าเราใช้ไม่ได้เราก็ต้องปรับเป็นเป็นเครือข่าย Mainnet นะบอกไว้ก่อนนะครับผมบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ไหนดูโคโลมารุเซ ขอกะปิออเดตหน่อยมาดูกันหน่อยดีกว่า บางครั้งถ้ามันช้านะครับผมมันอาจจะเกี่ยวข้องกับ คุณ manage token นะแล้วก็ไปเปิดไอ้นี่มากเกินไปหน่อย Coin Market Cap ไม่มี อ๋อฮะมี Active อยู่ ไหนขอดูหน่อยสิ โคโลมารุ ไหนสิบหกโอ้โหสิบหกดอลลาร์นี่เหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแม่เจ้าเยอะจริงๆ แล้วเราซื้อแล้วเราก็จะเสีย เดี๋ยวนะ เออเขาบอกว่าต้องเสียฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเรา auto จะได้ไหม Confirm swap แต่แกะไม่ได้อะ ไหนลองสิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซี อ่าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ โอ้โห เงินทุนไม่พอนะครับผม แลกเยอะเหมือนกัน ไว้ค่อยเอาใหม่ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ ถ้าหลักศูนย์ก็เป็นหลักศูนย์น้อยนะครับผมก็เกือบเกือบ ถ้า day trade นี่ลงแรงขึ้นแรงเลย เก้าตัวเลยนะ อืมเก้าศูนย์เก้าตัวเลยนะครับผมถ้ามีโอกาสขึ้นก็น่าจะขึ้น พอสมควรอยู่ แต่เราอย่าไปหวังอะไรพวกเรื่องพวกนี้นะครับผมโอกาสที่แบบจะขึ้นจะลงพวกนี้เนี่ยอาจจะลดต่ำก็ได้นะครับไม่มีใครตอบได้นะแต่ตัวเว็บไซต์ของโคโรมารุเนี่ย roadmap เขาดู ดูมีอะไรที่เป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะก็มีแบบมีการฟาร์มมีการมิ้นกันนะครับผม แต่เหมือนจะยังใช้ไม่ได้ อะไรที่ยังใช้ไม่ได้นะครับผมอย่าไปตอบว่ามันจะเจ๋งขนาดนั้นครับผมโอเค อันนี้ผ่านดูคร่าวๆนะจ๊ะ จากดูฟิกก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไปเห็นไอ้นี่ ฟิกมีการปรับเปลี่ยนตัว รูปแบบนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีโอ้โฟมุกาที่เกิดขึ้นในอนาคตนะน่าสนใจเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นความน่าสนใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมอันนี้ไล่ดู Twitter ไถๆดูนะครับผมมีอะไรน่าสนใจบ้าง บี เอส ซี Monthly Star Expo อืม เกต ไอ โอ มีอะไรขึ้นบ้างนะครับผมตอนนี้เกต ไอ โอ มี เอ่อโอ้โห มันต้าโพกาดอทนี่อันนี้อันแรกเลย จี แอล เอ็ม อาร์ นะครับผม Shiba inu มีการเผาเหรียญเพิ่มนะครับตอนนี้ขอดูสถิติโดยรวมวันนี้หน่อยแปดนาทีห้าสิบเก้านาที สองแสนสองหมื่น ชิบะโดนเผาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการเผาเหรียญไปทั้งหมด ห้าล้านเหรียญนะครับผม ในสำหรับชิบะอาร์มี่ก็ถือเป็นข่าวที่น่าจะเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งนะผมว่าอย่างน้อยที่สุดก็ดูเป็นข่าวที่ไม่ได้ดูแบบ น่าเดือดร้อนขนาดนั้นนะ ส่วนข่าวที่ ชิบะ อาร์มี่ที่มีการจะซื้อ เดี๋ยวนะมันอันไหนวะชิบะ คนทำชิบะแบบคล้ายๆกันเยอะมากนะครับไปดูชิปดีๆนะที่มีเครื่องหมายถูกนะครับสองล้านคนติดตามนะ ที่บอกว่าซื้อ Lamborghini ได้นี่ไม่จริงนะครับผมระวังระวังไว้สแกมนะ โดยรวมแล้วโอ้ ชิบะนั้น สามารถเข้าไปซื้อได้ในเหรียญ ยู เอส ดี แล้วนะครับผมถือเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะในปัจจุบันนี้ใน Binance ยู เอส แล้วนะครับผมเรารออยู่แค่ว่า กระดานเทรดของ Robinhood นะครับผมที่จะมานะครับในอนาคตเขาว่ากันไปว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้เหรียญชิบะโดนเผาไปเยอะมากนะ ถ้าดูอุปทานแล้วเหรียญชิบะน่าจะลดไปเยอะพอสมควร ข่าวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ โดยรวมแล้วก็มีฟิก โคโลโม koromaruinu นะครับผมฟิกโทเค็นนะครับผมแล้วก็ตัวชิบะคร่าวๆนะยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมการจะซื้อขายเหรียญอะไรการแลกเปลี่ยนอะไรการมิ้นอะไรนะครับผมระวังนะเป็นตัวผมเป็นตัวอย่างนะครับผมที่แบบผิดพลาดนะไม่ได้แบบดูให้ดีๆนะครับผมเตือนภัยไว้ด้วยนะครับผม รักทุกคนนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ